สวัสดีค่ะวันนี้แม่ตู่นะคะจะมาแนะนำสินค้าอีกเช่นเคยค่ะแม่ตู่เชื่อว่าแม่ๆหลายๆท่านนะคะจะต้องประสบปัญหาอย่างแม่ตู่อย่างแน่นอนเพราะว่าเวลาจะอาบน้ำหรือจะสระผมจะต้องรีบเร่งจากสิบนาทีเป็นหนึ่งนาทีเท่านั้นเพราะว่าลูกน้อยนั้นสำคัญที่สุดนะคะฉะนั้นวันนี้แม่ตู่ก็เลยจะมาแนะนำตัวนี้เลยค่ะที่แม่ตู่กำลังใช้อยู่นี่เลยตัวนี้เป็นผ้าคลุมผมใช้หลังสระผมนะคะตัวนี้เขาจะช่วยซับน้ำได้อย่างดีนะคะเนื้อผ้านุ่มเบาสบายมากแล้วก็ไม่รู้สึกเลยว่า มีน้ำเฉอะแฉะอยู่บนหัว แถมคุณแม่สามารถมีมือว่างๆไว้ทำกิจกรรมกับลูกน้อยและก็สามารถทำงานบ้านได้อีกด้วยนะคะ
ผ้าของเขาจะเป็นผืนยาวแบบนี้นะคะ ด้านหนึ่งมีห่วงไว้คล้อง ส่วนอีกด้านจะเป็นกระดุมนะคะ วิธีใช้นะคะ เราจะนำกระดุมไว้ด้านหลังท้ายทอยของเราค่ะ ก้มหัวลงเอาผมลงมาข้างหน้านะคะ เราก็เอาผ้าคลุมผมเข้าไปค่ะ นำผมเข้าไปในผ้าให้หมดนะคะ หลังจากนั้นม้วนผ้าค่ะ แล้วก็นำห่วงไปคล้องไว้กับกระดุมข้างหลังท้ายทอยนะคะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ Harris Hair Wrap ตัวช่วยลดผมเสียและไฟฟ้าสถิตจากการได ช่วยแม่ประหยัดเวลาจาก หนึ่ง ชั่วโมงเป็น สามสิบ นาทีเท่านั้นค่ะ
วันนี้แม่ตู่ต้องขอลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่ตอนหน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย